สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ ไฟล์เทมเพลตในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเทมเพลต transition ครับก็จะมีทั้งหมด ห้า รูปแบบแบบนี้นะครับ ในคลิปนี้ไม่ได้มีแค่เป็นไฟล์เทมเพลตอย่างเดียวนะครับ ผมมีแถมไฟล์ที่เป็นไฟล์ MOV ไปให้ด้วยนะครับ ไฟล์ MOV เนี่ยก็จะมีถึง สอง ขนาดให้เพื่อนๆเอาไปเลือกใช้กันได้เลยนะ ก็มีทั้ง หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ไฟล์ โฟร์ เค นะ เพื่อนๆจะเอาไปใช้กับโปรแกรมอะไรก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะไฟล์ MOV เนี่ย ส่วนถ้าเกิดใครใช้ไฟล์เทมเพลตเนี่ยในไฟล์เทมเพลตนี้เนี่ยก็ยังสามารถแก้ไขสีสันต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตให้เพื่อนๆดูครับว่ามันสามารถแก้ไขแบบไหนครับ แล้วก็แก้ไขยังไงนะ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็ก่อนอื่นครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์จากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ก่อนนะ พอดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทำการแตกไฟล์ได้เลยนะ แล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้อยู่ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆก็เอารหัสเนี่ยมาใส่ แล้วก็ทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะ พอแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะ อ่าพอเข้ามาโฟลเดอร์นี้เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ ก็อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยจะมีไฟล์ MOV เนี่ยทั้ง สอง ขนาดนะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ โฟร์ เค เนี่ยใครจะใช้กับโปรแกรมอะไรก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะสำหรับโปรแกรมที่รองรับไฟล์ MOV นะ เพราะว่าไฟล์ MOV นี้เนี่ยผม Export ออกมาเนี่ยแบบไม่มีพื้นหลังนะ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้งานแบบง่ายๆเลยคือลากวางอย่างเดียวนะ แล้วก็ไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ โฟร์ เค นะ ไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยยังสามารถแก้ไขสีสันต่างๆ ได้ทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะ ก็เราไปดูที่ไฟล์เทมเพลตก่อนละกัน อ่ะ ก็ดับเบิลคลิกเข้ามา แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการลากไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยใส่ในโปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ มาที่โปรแกรม Premiere Pro เนี่ยให้เพื่อนๆเปิดที่แถบกราฟิกด้านบนนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการลากคุมไฟล์ทุกตัวเนี่ยที่โหลดมาเนี่ยลากมาใส่ในแถบ Essential Graphic ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็รอกระพริบนิดนึง อ่ะ แล้วเราก็เลื่อนหาจะอยู่ด้านล่างๆนะ ตัว shape อ่า เนี่ยครับ ห้า ตัวตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก่อนที่ผมจะลากไฟล์เทมเพลตมาให้เพื่อนๆดูเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์ที่เป็น MOV ด้วยนะ ก็คือไฟล์พวกนี้ที่เป็น MOV อ่า เดี๋ยวผมลากเข้าไปทั้งหมดเลย อ่า วิธีการใช้งาน MOV เนี่ยก็คือลากเข้าโปรแกรมเนี่ยแหละ เพื่อนๆจะใช้โปรแกรมอะไรเนี่ย ก็ต้องลากเข้าโปรแกรมทั้งหมดอย่างนี้นะ อ่า ก็จะมีทั้งหมด ห้า รูปแบบเหมือนกันนะ MOV แบบ โฟร์ เค อันนี้โปรเจกต์ผมเป็น โฟร์ เค นะ เดี๋ยวผมจะลากไฟล์ โฟร์ เค มาให้เพื่อนๆดูก่อนละกัน ก็อ่าเนี่ยครับ ไฟล์ MOV โฟร์ เค นี่ ง่ายดาย เห็นไหมอ่ะเราก็มาวางบนรอยต่ออย่างนี้ แค่นั้นเองนะ อ่ะ ลอง play ดูจะเป็นประมาณนี้ อ่า ถ้าเกิดใครคิดว่าช้าไปเนี่ย เพื่อนๆกดตัว R ที่คีย์บอร์ดนะ อันนี้สำหรับโปรแกรม Premiere Pro นะ กดตัว R ที่คีย์บอร์ด แล้วก็ดึงไปทางซ้ายมืออย่างนี้ มันก็จะเป็นการ speed นั่นแหละ กดตัว R นะ แล้วก็ลากมาตำแหน่งนี้ มันก็จะเร็วขึ้นอย่างนี้ อ่า เห็นไหม กดตัว R นะ ตัว R เลื่อนมาอีก ถ้าเกิดใครยังเห็นว่าช้าไปอีก อ่ะ แล้วก็จับมาไว้ตรงกลางอย่างนี้ Play ฟึบ นี่ เป็นไงเร็วขึ้น อ่า ก็ห้ารูปแบบเนี่ย เพื่อนๆก็เลือกใช้ได้ประมาณนี้ มันจะเป็น transition ที่ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะ สำหรับคนที่ไม่อยากทำเองหรือคิดว่าทำเองแล้วมันวุ่นวายอย่างนั้นอย่างนี้ ในคลิปที่ผมเคยสอนไปนะ ถ้าเกิดใครคิดว่ามันวุ่นวายอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็โหลดพวกนี้ไปใช้ได้เลย อ่า ก็จะเป็น transition ที่ผมเคยทำคลิปสอนนั่นแหละ เอาไปใช้กันได้นี่ครับ สวยงาม เอาไปใส่ sound effect ใส่อะไรกันเองนะ อ่า ไอตัว MOV ที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยก็เหมือนกัน อ่า แต่มันจะเป็นไฟล์เล็ก ถ้าเกิดใช้กับโปรเจกต์ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย มันก็จะพอดี อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้สำหรับไฟล์ MOV นะ แล้วก็มาดูที่ไฟล์เทมเพลตนะ ไฟล์แรกที่เป็นไฟล์เทมเพลตก็คือตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันปรับอะไรได้บ้าง ก็คือสามารถปรับสีได้ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันมีสีแบบเยอะมาก เพื่อนๆสามารถไล่เปลี่ยนสีได้เองเลยนะ อ่า อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าไฟล์เทมเพลตเนี่ยมันจะดีกว่า เพราะว่าเพื่อนๆสามารถปรับแก้ไขสีได้ ใครอยากได้สีโทนอะไรเนี่ย เพื่อนๆไปปรับเองได้เลย แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าสีที่ผมปรับมาเนี่ยสวย เพื่อนๆก็ใช้ไฟล์เป็น MOV ได้เลยนะ เพราะว่าไฟล์ MOV เนี่ยมันจะค่อนข้างสะดวกกว่า ในแง่แบบการ render การ Export อะไรอย่างงี้นะ อ่า แล้วก็มาไฟล์ที่สอง กดดูว่าปรับอะไรได้บ้าง นี่ครับ ลองดู อ่า ลองกดที่ตัวนี้ดู สามารถเปลี่ยนสีได้ สีเป็นแบบไล่สี แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีปรับความนูน อ่า เห็นไหมมันจะแบบนูนๆโค้งๆอย่างเงี้ย อ่า ลองเล่นดูครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้ตัวที่สอง ไฟล์นี้ผมก็เคยทำคลิปสอนไปนะ อ่า แล้วก็มาดูตัวที่สาม ก็คือจริงๆทุกไฟล์เนี่ยแหละ ผมเคยทำคลิปสอนไป อ่า มาดูตัวนี้ อ่า เห็นไหม มันก็จะสวยงาม อ่า แต่ตัวนี้ผมว่ามันน่าจะปรับได้เยอะนี่ครับ เห็นไหม มันสามารถปรับได้ อ่า เห็นไหม ปรับความเล็กใหญ่ของตัวช่องสี่เหลี่ยมนี้ได้ อ่า เพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ปรับได้ อันนี้ยังปรับได้เยอะอยู่นี่ เห็นไหม ปรับได้ ปรับสี ปรับ rotation ของตัวกรอบตัวอะไรพวกนี้ สามารถปรับได้ อ่า ลองปรับเยอะๆอย่างนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ สี่เหลี่ยมเล็กๆ ฟึบฟึบ อ่า แล้วก็ไปเปลี่ยนสีกันเอานะ นี่ครับ เปลี่ยนสีได้ อ่า แล้วก็ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ก็ตัวนี้ ลองดูว่าปรับอะไรได้บ้าง อ่า เห็นไหม ปรับสีได้หลายเฉด ใครอยากปรับสีอะไรก็ปรับได้ อ่า ตัวที่ห้า ลองกดดู ฟึบ อ่า เห็นไหม เปลี่ยนสีได้ มันก็จะเป็นแบบวิ่งลงมาอย่างนี้ ฟึบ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  สวยงาม อ่าก็จะมีทั้งหมด ห้า รูปแบบนะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ transition ที่ผมเคยทำสอนนั่นแหละสำหรับคนที่อาจจะไม่สะดวกในโปรแกรม After Effects หรือใครใช้โปรแกรม After Effects ไม่เป็นเนี่ย ก็เอาอันนี้ไปใช้เป็นไฟล์เทมเพลตอย่างง่ายดายนะ เพราะว่ามันใช้งานในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ย หรือถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้โปรแกรม Premiere Pro เนี่ย ใช้โปรแกรมอื่นเนี่ย ก็เอาแบบ MOV ไปใช้ อ่า ก็จะประมาณนั้นนะ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบรวบรวมเป็นไฟล์เทมเพลตแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะรวบรวมมาแจกอีกในเวอร์ชันต่อๆไปแล้วกันนะ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไง หรืออยากให้ผมทำอะไรมาแจก อยากให้ผมทำอะไรสอนอย่างเงี้ย คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ